กฐินผ้าป่าหาเงินเข้าวัดไม่ขัดแย้งเลย คนหลงบาลี รู้น้อยพูดมากสับสนกันไป พูดตามพระขอเดือนละครั้ง ตุลาคมพุทธศักราช 2568 ออกพรรษาหน้ากฐินผ้าป่า เวียนมาอีกปี เอาคำที่พระขอไว้ทุกปี มาพูดใหม่ ให้เข้าใจกัน ตอนหลังๆมานี้ เท่าที่ผมสังเกตคือ ตั้งแต่มีพระไตรปิฎกออนไลน์ ให้ผู้คนอ่านผ่านมือถือได้ หลายคนอ่านพระไตรปิฎกฉบับที่แปลเป็นภาษาไทยแบบยังไม่เข้าใจถ่องแท้ และก็ไปหลงดงอักษร ไปติดจมงมงายอยู่ในข้อมูล แล้วเอาอัตโนมติคือความเห็นส่วนตัวของตน เข้าไปตัดสินถูกผิดทันที คือแค่ได้อ่านมาเท่านั้นอันเป็นเพียงความรู้น้อยนิดด้านเดียวคือด้านตัวอักษร ยังไม่รู้บริบทของศาสนาในอีกมากมายหลายแง่มุม ทางด้านสังคมเศรษฐกิจการเมืองประวัติศาสตร์ ต่างๆนานาที่ย่อมจะต้องเอามาพิจารณาประกอบกัน แต่พอตัวเองขาดความรู้อันรอบคอบรอบด้านอย่างนั้นก็คือรู้น้อยนั่นแหละ แต่ไปพูดมาก แล้วก็ไปฟันธงหรือด่วนตัดสินถูกผิดไปอย่างที่ตัวเองรู้ไม่จริง ก็เลยสับสนกันไป สับสนไปตั้งแต่เริ่มต้นจากตัวเอง แล้วก็ไปทำให้คนอื่นที่มาได้ยินได้ฟังตนซึ่งยังสับสนอยู่แต่ไม่รู้ตัวนั้นก็พลอยสับสนไปตามกันเกิดเป็นความวุ่นวายขึ้นมา เพราะต่างคนต่างพูดไปแบบไม่รู้ มันยิ่งกว่าตาบอดจูงคนตาบอดแต่ไม่รู้สึกตัว ก็อยากจะบอกให้รู้กันเอาไว้ว่า พระไตรปิฎกฉบับที่แปลมาเป็นภาษาไทยนั้น ในมุมของผู้ศึกษาพระไตรปิฎกจริง คือท่านผู้ที่รู้ภาษาบาลีอย่างดี รู้ถึงความเป็นมาเป็นไปของพระไตรปิฎก ต่างก็เห็นตรงกันอยู่ว่า ฉบับที่แปลมาเป็นภาษาไทยนั้น ยังมีข้อผิดพลาดอยู่มาก อย่างตัวผมเองครั้งที่นั่งแปลพระไตรปิฎก เอาฉบับบาลี วางไว้ทางซ้าย ฉบับแปลไทยวางไว้ทางขวา แล้วก็อ่านและแปลไปทีละบรรทัดทีละประโยค มาจนจบครบทุกบรรทัด <laughs> แบบที่ภายหลังทำให้ผมมาตกใจ เพราะนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโต ท่านเคยพูดว่าตัวท่านเองก็ไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกครบทุกหน้า <laughs> อย่างนี้ทำให้ผมตกใจว่าอ้าวเป็นไปอย่างนั้นได้อย่างไร เพราะผมเห็นความเป็นผู้รู้ลึกซึ้ง ทั่วถึง รอบคอบรอบด้านของท่านแล้วผมก็เข้าใจว่าท่านน่าจะอ่านจบครบทุกบรรทัด แบบเดียวกับที่ผมเพียรทำ แต่ผมก็ออกตัวเสมอมาว่าการอ่านจบครบทุกบรรทัดของผมนั้น <laughs> มันเป็นแบบตาบอดคลำช้างไปซะเป็นส่วนมาก <laughs> คือมีหลายตอนโดยเฉพาะช่วงที่เป็นพระอภิธรรม คือเล่มหลังๆนั้น ครั้งที่ผมพยายามแปลแบบเทียบบรรทัดต่อบรรทัดอยู่นั้น ความรู้ทางอภิธรรมผมก็ยังน้อย ทำให้พูดได้ว่าไม่เข้าใจนั่นแหละ แต่เพราะความเพียรที่ว่าจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจเราก็จะต้องแปลให้จบครบทุกบรรทัดให้ได้ก็เลยจบครบทุกบรรทัดไป แบบที่ไม่รู้หรือไม่เข้าใจจริง มารู้มาเข้าใจจริงๆก็ตอนหลัง เมื่อได้ เปรียญธรรม9ประโยคแล้วนี่เอง หรือ รู้ก่อนหน้าจะได้เปรียญธรรม9ประโยคก็เพียงไม่กี่ปี คือ ตอนที่เริ่มเข้าใจพระไตรปิฎกได้ ชัดเจนมากขึ้นก็ หลังจากจบเปรียญธรรม6ประโยคแล้ว พอจบเปรียญธรรม9ประโยคแล้วเอามาดูใหม่อีกที <laughs> จะ เรียกว่า เป็นการอ่านการแปลรอบที่สองก็ได้ ตอนนี้แหละผมเจอข้อผิดพลาด แทบทุกเล่ม บางเล่มก็ เจอ 4-5 แห่ง นี่ผมก็ได้เจอ ฉบับที่แปลมาเป็นภาษาไทยแล้วผมก็ได้ mark เอาไว้ เฉพาะ ที่ผม mark เอาไว้นี้ เชื่อหรือเห็นว่ามันผิดแน่ๆนี่ มีทุกเล่มเล่มละ แห่งสองแห่งหรือบางเล่มก็เป็น10แห่งก็มี รวมแล้ว พระไตรปิฎกที่แปลเป็นไทยนี่ที่ยังผิดพลาดอยู่ ในมุมมองของผมนี่ก็มีเป็นร้อยแห่งเนี่ย คนอื่นท่านอื่นก็คงแบบเดียวกัน ดังนั้นคนที่ มีความรู้ภาษาบาลีไม่ดีพอนี่มันก็จึงเป็นธรรมดาที่จะต้อง เข้าใจผิดแล้วก็มาตีความผิด ด้วยความเคารพนับถือก็แบบเดียวกับที่ ท่านอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดนาป่าพง ผจญอยู่นั่นแหละ ถ้าเพียงแค่ท่านรู้จัก ยอมรับหรืออ่อนน้อมถ่อมตนว่าที่แปลพลาดไปนั้นที่จริงท่านไม่ได้แปลด้วยซ้ำ ท่านแค่จำจากคำแปลที่ นักปราชญ์ผู้รู้ภาษาบาลีแปลเอาไว้ท่านก็เลยเข้าใจผิดไป ถ้าท่านพูดเพียงแค่อย่างนั้นมันก็น่าจะจบปัญหาลงไปได้ นักปราชญ์ทั้งหลายก็ต้องให้อภัยท่าน เนี่ยเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกลูกหลานว่า ส่วนใหญ่ก็แปลไว้ถูกนั่นแหละแล้วก็เป็นประโยชน์มาก <laughs> พระไตรปิฎกฉบับที่แปลเป็นไทยนี่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากเป็นคู่มือในการศึกษา พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างดีนั่นแหละ เพียงแต่เราจะต้องไม่ประมาทในการศึกษาแบบที่หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปวิโตท่านได้เตือนเอาไว้ว่าอย่าประมาทในการศึกษา ยิ่งพระไตรปิฎก ที่แปลมาเป็นภาษาไทยหรือแปลไปเป็นภาษาอื่นไม่ใช่ภาษาบาลีดั้งเดิมนี่ โอกาสที่จะผิดพลาดมันมีอยู่ได้ ง่ายๆแล้วก็มากมายอยู่แล้วนั้นเราก็ต้องไม่ประมาท ใครที่อ่านพระไตรปิฎกฉบับที่แปลเป็นไทยหรือแปลเป็นภาษาอื่นแล้วไปรีบฟันธงว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ ไปตัดสินเลย <laughs> นั่นแหละ เอาความมั่นใจอะไรไปตัดสินอย่างนั้น <laughs> ขนาดนักปราชญ์ภาษาบาลีท่านก็ยังไม่กล้าขนาดนั้น ทุก รูปหรือทุกท่านนั้นจะต้องเตรียมตัวไว้เสมอว่าบางทีที่เรา ยังไม่เข้าใจนั้นอาจจะเป็นเพราะเรายังไม่เข้าใจท่านก็จะละเอาไว้ แล้วก็รอให้ ได้ฟังความเห็นของนักปราชญ์โดยเฉพาะอรรถกถาพระฎีกาจารย์อะไรต่างๆก็ต้องไปศึกษาความคิดความเห็นของท่านมา แล้วจึงค่อยมาสรุปแม้สรุปแล้วก็ยังไม่ฟันธงลงไป <laughs> นี่คือหลักการ เมื่อยึดถือหลักการอย่างนี้แล้วก็จะได้ไม่ไปบอกว่าใครถูกใครผิด อย่างที่นี่เรื่องกฐินผ้าป่านี่ก็เหมือนกันถ้า รู้จริงก็จะต้องรู้ว่า มันเป็นเรื่องโบราณ กฐินผ้าป่านี้ถ้า ผมจำไม่ผิดดูเหมือนว่า หลวงปู่พุทธทาสสวนโมกขพราราม ชายานี่ ท่านเองก็ดูเหมือนจะไม่รับกฐิน <laughs> โดยที่ยอมเสียอานิสงส์ตามพระวินัยไป เพราะคำว่าเสียอานิสงส์ก็คือเสียผล อนุโลม หรือข้อที่พระพุทธเจ้าอนุญาตเพิ่มเติมให้กับพระ ถ้าได้รับกฐินแล้วก็ได้รับอนุญาตเพิ่มเติมอย่างนั้นแหละท่านเรียกว่า อานิสงส์กฐิน ซึ่งจะรับหรือไม่รับมันก็ไม่ได้เสียหายและไม่ได้ทำให้ความเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ลดน้อยถอยลงไปอย่างไรเนี่ย หลวงปู่พุทธทาสดูเหมือนท่านจะไม่ได้รับด้วยเหตุผลที่ว่า กฐินสมัยใหม่มันก็เป็นการเรื่องเป็นเรื่องของการหาเงิน ไปแล้วซึ่งทาง สวนโมกไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นท่านก็ไม่รับอย่างนี้เป็นต้น แต่ทีนี้ที่วัดทั่วไป ในประเทศไทยหรือทั่วทั้งประเทศนี้รับกัน อันเนี้ยเราจะต้องไม่สับสนพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราท่านก็ไม่สับสน คือกฐินกับผ้าป่าเนี่ย พอมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีแต่สัญลักษณ์ คือผ้ากฐินกับผ้าป่าที่เราเอามาทำกันอยู่เนี่ยคือเราทำแบบสัญลักษณ์ กฐินแท้ก็คือผ้าที่พระท่านเย็บของท่านเอง <laughs> เป็นการไปเก็บเอาเศษผ้าแต่ละผืนแล้วก็มาเย็บเย็บแล้วเพราะผ้ามันมีน้อยมันก็ได้น้อยผืนก็จึงต้องมา ตั้งญัตติ ทำสังฆกรรมยกให้แก่ พระรูปใดรูปหนึ่งขึ้นมาอย่างนั้นแหละเรียกว่ากฐินกฐินก็ คำแปลก็คือเป็นไม้สะดึงซึ่งเป็นเครื่องมือสำหรับการเย็บจีวรเนี่ยก็ผ้ากฐินก็มาจาก การนำเอาผ้า เล็กๆหลายผืนมาเย็บเป็นผ้าจีวรขึ้นมา ส่วนผ้าป่าก็คือ ไปเอาผ้าจาก ป่าจริงๆมาก็เลยเรียกว่าผ้าป่าเช่น ผ้าห่อซากศพอะไรต่างๆอย่างนี้ ซึ่งแบบนั้นมันมีความจำเป็นเมื่อครั้งพุทธกาลเพราะว่า พระท่านอยู่ป่าอยู่เขาแล้วก็ แม้แต่ประชาชนเองก็ถ้าเป็นคนยากจนก็ทำแบบเดียวกันนั่นแหละใช่ไหมก็คือไปเก็บเอาเศษผ้ามาทำเป็นผ้านุ่งห่มนี่ประชาชนคนยากคนจนก็แบบนี้เหมือนกันเพราะเสื้อผ้าสมัยนั้นมันมีน้อย พระสงฆ์ในยุคนั้นท่านก็ ทำแบบนั้น หาแบบนั้น มันก็จึงมีวินัยบัญญัติแบบนั้นมาแต่พอผ่านมาถึงสมัยของเราไม่ต้องแค่สมัยเราหรอกสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราก็แบบเดียวกันคือเสื้อผ้าก็มีมากแล้วความจำเป็นการจะไปหาเสื้อผ้าแบบกฐินผ้าป่าอย่างนั้นหรือแม้แต่ พระสงฆ์ที่จะไปหาสบงจีวรสังฆาติ แบบกฐินผ้าป่าอย่างนั้น ว่าจริงๆก็ไม่มีความจำเป็นแล้วด้วยซ้ำ แต่ที่ท่านทำให้เป็นประเพณีก็เพื่อที่จะ เป็นการให้เราได้รำลึกถึง ความมักน้อยสันโดษของพระสมัยโบราณนั่นเอง แล้วญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาก็ถือเป็นโอกาส เอาความมักน้อยสันโดษนี้หรือเทศกาลอย่างนี้ มาเป็นเทศกาลบอกบุญระดมทุนหาเงินเข้าวัดเพื่อที่จะได้สร้างโบสถ์สร้างศาลา ซ่อมกุฏิวิหารต่างๆนานาอย่างนี้เนี่ยมันเป็นกิจของวัด <laughs> ที่คนสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาไม่สับสนเลยเพราะฉะนั้น จะเอามาพูดให้ผู้คนสับสนกันแล้วก็ ไปเที่ยวพูดให้เห็นว่าการที่มี การเรียรายบอกบุญกฐินผ้าป่า มีซองกฐินผ้าป่าไปแจกนี้แล้วบางคนไปมีอคติ ไปโจมตีว่ามันไม่ดีต่างๆนานาเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของคนใจบาป <laughs> ของคนโง่และอวดฉลาดคนรู้น้อยแล้วพูดมากไปมันก็ทำให้สังคมสับสน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่คนรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายท่านไม่สับสนเพราะว่าท่านแยกกันออกว่าอันไหนเป็นกฐินของพระเป็นผ้าป่าของพระก็เป็นเรื่องของพระไป ส่วนเรื่องการ ระดมทุนบอกบุญเรี่ยรายกันนี่เป็นกฐินของโยมก็เป็นเรื่องของโยมไปสุดท้ายก็คือเพื่อการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้สถิตสถาพรสืบต่อไปชั่วลูกหลานเหลนต่อไปนั่นเอง นี่ก็อย่าได้สับสนกันเลย ใครที่ยังสับสนอยู่ ก็ขอให้รู้ว่าที่จริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรให้จะต้องสับสน ถ้าเพียงแค่เรารู้จักแยกแยะให้มันถูกต้องนะครับก็เอามาพูดช่วยพระ พูดตามที่พระขอไว้สำหรับเดือนนี้อย่างนี้นะครับ